ค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะขายอะไรอย่างเจ้า
ขายไก่ป๊อบค่ะ
ขายไก่ป๊อปอยู่ตรงไหนคะ
อยู่ตรงหน้าโรงเรียนใบบุญค่ะ
โรงเรียนใบบุญเป็นอย่างไรพ่องคะมีความคิดเห็นเกี่ยวกับโรงเรียนอย่างไรพ่องเจ้า
โอ้มัน จะได้หา การพัฒนาของละออนนะคะละออน
เจ้า
โดยเฉพาะละออนอนุบาลน่ะ แกเรียนรู้ได้เร็วขนาดเลย
เจ้า
แกมาแก แกกล้าอู้ กล้าที่จะตักกล้าที่จะหลายๆอย่างอะค่ะ
อ๋อ
เพราะว่าแกคงได้รับการ อบรมจากโรงเรียนมา
เจ้า
และการอู้การจาของแกก็ได้หมดเลย
เข้าท่าโอเคอีเนาะเจ้า
ค่ะเจ้า
อ๋อแล้วอ่าสถานที่เป็นยังไงบ้างคะโรงเรียนบะเดลเปิ้นพัฒนาตังหลัง <laughs> ได้เข้าไปแอวพอก็ค่ะ
ก็ ได้เข้าไปแล้วค่ะ คือเข้าไปขอตังหลังนะเจ้า
เจ้า
ก็รู้สึกว่ามันดีกว่าเก่าเยอะเลยมีตี้สนามบอลมีหลายๆอย่างเนาะเจ้า
เจ้า เจ้า
เจ้า
อ๋อเจ้าขอบคุณเจ้าเจ้า
ขายอย่าง ขายน้ำจ้า พวกชานมไข่มุกกาแฟเนี่ยเนี่ยค่ะ
ขายอยู่ตรงไหนคะ
ขายอยู่ ช่วงแม่เจ้าเนาะช่วงแม่เจ้าประมาณเก้าโมงถึงสามโมงที่ว่าการอำเภอเมืองลำพูนจ้ะ
เย็น
ช่วงเย็นสามโมงจนกว่าโรงเรียนเลิกเนาะหน้าโรงเรียนใบบุญค่ะ
ที่ไหน หน้าโรงเรียนใบบุญโรงเรียนใบบุญลำพูนเป็นอย่างไรพ่องเจ้า
จ้ะ ก็ตามที่อ่าสัมภาษณ์มาหลายๆปีนี้เนาะก็โอเคโอเค
นักเรียนเป็นอย่างไรพ่อง
นักเรียนก็โอเคมีคือสัมมาคารวะมารยาทดีเจ้าประมาณเนี้ยค่ะเจ้า
เจ้า แล้วการเรียนการสอน
การเรียนการสอนตีว่าเออก็โอเคอยู่จ้ะตามที่ได้ยินมานี่นะอ๋อจ้ะ
เจ้า นักเรียนเรียนเก่ง
จ้ะ นักเรียนเรียนเก่งไปสอบที่ไหนก็ได้ได้ยินมาเนี่ยนะ เจ้า
อ่า อ่า ขายขายอะไรอย่างเจ้า
ไอศครีมครับผม
ขายไอติมอยู่อยู่หน้าโรงเรียนนะคะ
ไอไอติมบอลเนาะ ครับผม
เป็นได้พ่องค่ะขายไอติม
ก็ช่วงนี้ก็ลำบากหน่อยเนาะ ครับเศรษฐกิจมันไม่ค่อยดีตา
เจ้า อ๋ออย่างใดพ่องค่ะโรงเรียนใบบุญ
โรงเรียนไม่บุญก็เอ่อเด็กนักเรียนก็เยอะอยู่เนาะ
เจ้า
เอ่อการขายครัวก็ ก็พอไปได้นะครับเนาะ
ค่ะนักเรียนเป็นอย่างไรพ่องค่ะ
นักเรียนก็ ทัศนะก็ดีครับอารมณ์การอู้การจาก็ดีเนาะ
เจ้า
ครับผมเป็นเด็กที่ คือหน้าฮักอะครับ
ค่ะ
เนาะ
เจ้า
ครับ
คุณครูเป็นอย่างไรพ่องค่ะ
คุณครูก็ดีนะครับ ครับฮักละอ่อนนะครับเนาะที่หันหันมาเนี่ยครับเนาะ
เจ้า อ่าเจ้าอ่า
ครับ
ขายทาโกยากิครับ
ขายทาโกยากิอยู่ตรงไหนเจ้า
อยู่หน้าโรงเรียนใบบุญครับ
หน้าโรงเรียนใบบุญมีความคิดเห็นอย่างไรเกี่ยวกับโรงเรียนใบบุญห้องเจ้า
โรงเรียนใบบุญโอเคครับผม การบริหารจัดการดีครับ
ค่ะนักเรียนเป็นอย่างไรพ่องค่ะ
นักเรียนดีครับผมมาซื้อของมีมารยาทพูดจาไพเราะครับผม
อ๋อมีมารยาทพูดจาไพเราะเจ้าแล้วแล้วขายขายดีอยู่นะคะ
ครับผมขายดีครับ
ค่ะเคยเข้าไปตังในโรงเรียนห้องก็ค่ะตังหลังที่เปิ้นแปลงใหม่
เคยเข้าไปครับผมกว้างขวางดีครับ
อ๋อเจ้าขอบคุณจัดนักเจ้า